ครั้งแรกท่ามกลางสถานที่สุดอลังการบนเกาะรัตนโกสินทร์กรุงเทพมหานคร ณ โรงละคร 7 แห่ง กับคณะหุ่นกว่า 70 ประเทศ และกว่าอีก 150 คณะหุ่นทั่วโลก พร้อมแล้วที่จะเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลหุ่นที่ใหญ่ที่สุด Harmony World Puppet Carnival in Bangkok Thailand 1-10 พฤศจิกายน 2557
ครับผมสมพรเกตแก้วครับบ้านอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามครับเป็นคนทำสวนแต่ว่าชอบงานศิลปะครับ
ครับสวัสดีครับผมนายสรุจแจ้งอนันต์ครับ นักศึกษาทุนนะครับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตครับ
สวัสดีครับผมระวีเรืองศรีครับเป็นนักแสดงอิสระแล้วก็ณปัจจุบันนี้ทำงานแสดงหุ่นกระบอกไทยให้กับคณะหุ่นกระบอกปัญจสิกขราครับ
วัฒนธรรม ของไทยมีความสำคัญคือมันบอกถึงความเป็นอารยะบอกถึงชนชาติที่มีวัฒนธรรม มีการก่อร่างสร้างฐานสร้างบ้านสร้างเมืองนะครับประเทศใดชาติใดอยู่กินดีอิ่มหนำสำราญแล้วจึงจะมีสิ่งเหล่านี้ได้ หาก มีปัญหาเรื่องการเมืองการปกครองเรื่องปากเรื่องท้องสิ่งเหล่านี้จะไม่บังเกิด สิ่งหนึ่งที่นักศึกษาในสถาบันต่างๆควรจะได้เรียนรู้นั่นคือขบวนการขนบธรรมเนียมและการฝึกหัด การเชิดการเรียนการร้อง ในทักษะการเชิดหุ่นไทยเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เยาวชนมีความก้าวหน้าพัฒนาตัวเองให้สู่ระบบ ให้เป็นคนมีระเบียบ ให้รู้จักศิลปะมีการผ่อนคลายใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ที่สำคัญที่สุดคือเราได้รู้จักตัวเองว่าเราเป็นชนชาติที่มีอารยะ
ศิลปะโดนถ่ายทอดด้วยความรักจิตใจที่บริสุทธิ์กับความรักแล้วมันออกมาในรูปแบบของการแสดงที่เป็นความรักนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องแยกว่าเป็นหุ่นจากชาติไหนหรือเป็นของใครนะครับเพราะหุ่นจะมีชีวิตได้เพราะเรามีจิตวิญญาณเดียวกันก็คือความรักเป็นพื้นฐานครับ
ในด้านของผู้จัดงานที่คอยบริการแล้วก็คอยดูแลเราเนี่ยก็ถือว่าจัดไว้ให้เราเนี่ยอย่างอบอุ่นแล้วก็สมเกียรติของเรามากทีเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับย่อมมีบางประเด็นที่ไม่สามารถจะควบคุมได้เช่นดินฟ้าอากาศต่างๆและนอกจากนี้ครับรายละเอียดยิบย่อยที่แต่ละคณะหุ่นต้องการแสดงเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันหุ่นบางประเภทอาจจะต้องใช้พื้นที่ที่แตกต่างกันไปเราใช้ความอดทนแล้วก็การ ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันก็ดำเนินไปได้แล้วก็เกิดการเป็นปึกแผ่นของกิจการหุ่น ระดับนานาชาติในครั้งนี้ได้ครับขอบคุณครับ
คำว่า Harmony เนี่ยผมก็จะต้องบอกว่ามันเกิดจากกระบวนการคิดที่เป็นก้นบึ้งของความเป็นมนุษยชาตินะครับ คนที่จะกลับมาเล่นหุ่นได้เนี่ยเราต้องบอกว่าความสัมพันธ์เราเนี่ยมีมาตั้งแต่เด็ก เพราะงั้นเนี่ย ความรักที่มันเป็นความบริสุทธิ์ตรงนี้ครับคือสิ่งสำคัญที่อยากจะให้ ทุกท่านได้กลับมามองนะครับหุ่นเป็นสื่อในหลาย ๆ แบบนะครับไม่ว่าจะหุ่นสอนเราให้เราเป็นคนดีหุ่นสอนให้เราเห็นในส่วนที่ดุร้ายหุ่นสอนในทุก ๆ อย่างนะครับเขาบอกว่าตุ๊กตาเนี่ยมาจากความเป็นคนนะครับเพราะงั้นเนี่ย พอโตเข้าโตเข้าหรือรับประสบการณ์นะครับเปลี่ยนแปลงไปมีความประสบการณ์ที่ต่างกันมันก็จะถ่ายทอดออกมาผ่านอุปกรณ์ที่เราใช้เล่นนะครับเพราะงั้นคนที่มีพื้นฐานในการรักหุ่นนะครับก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีการกล่อมเกลาจิตใจนะครับ อยากให้นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับผู้ปกครองนะครับรวมทั้งเยาวชนนะครับลองหันกลับมานะครับศึกษารากเหง้าที่เป็นจิตวิญญาณของตนนะครับมีความละเอียดละออไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ศิราภรณ์นะครับทุกอย่างนะครับมันเกิดขึ้นอยู่ภายในหุ่นของเราแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมองข้ามไปแต่สิ่งเหล่านี้แหละครับคือความเป็นตัวตนของคนไทยจริงๆนะครับและเป็นตัวตนของทุกๆชาติในโลกนะครับศึกษาเรื่องหุ่นก็จะศึกษาความเป็นไปของรากเหง้าของทุกๆที่ได้สมบูรณ์ครับ
เราสามารถที่จะต่อยอดวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยค่ะเพื่อที่จะมาสู่การท่องเที่ยวและนำรายได้เข้ากับประเทศได้ โดยที่งานหุ่นกระบอกครั้งนี้อะค่ะจะเป็นตัวชูวัฒนธรรมให้ทั้งโลกเนี่ยได้ทราบว่าประเทศไทยเนี่ยมีทรัพยากรการท่องเที่ยว ทางวัฒนธรรมที่ ดีงามอยู่ในขณะนี้นะคะพอดีว่าตอนนี้นะคะกำลังจะเข้าสู่ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC นะคะมหาวิทยาลัยของเราคือเกษมบัณฑิตนะคะมีการส่งเสริมให้นักศึกษาเนี่ยเข้าร่วมงานต่างๆเกี่ยวกับวัฒนธรรมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะเพื่อจะได้ชูคำว่า Thainess ของเราอะค่ะให้นานาประเทศเนี่ยได้ทราบว่า Thainess เนี่ยแตกต่างกับประเทศเพื่อนบ้านของเรา ยังไง ความหลากหลายทางวัฒนธรรมอะนะคะหรือว่าเราเรียกว่า culture diversity อะค่ะมันทำให้หลายประเทศเนี่ยก็คือพับเพจนานาประเทศเนี่ยค่ะได้มารวมกันณที่นี้นะคะในเรื่องของ ความแตกต่างทางวัฒนธรรมอะค่ะทำให้เราทราบว่าแต่ละชาติเนี่ยนะคะเขามีความเป็นมาของวัฒนธรรมของชาติอย่างไร
สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉันขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทศกาลหุ่นโลก กรุงเทพมหานคร 2014 ค่ะ เทศกาลของเราจะจัดขึ้นในวันที่ 1 ถึง 10 พฤศจิกายน กับ 13 โรงละครทั่วเกาะรัตนโกสินทร์ สนามหลวง และสยามพารากอนค่ะ ขณะนี้ทุกท่านอยู่ณหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินค่ะ วันนี้ดิฉันภูมิใจเสนอการแสดงจากประเทศไทยค่ะ เป็นการแสดงหุ่นกระบอกปัญจสิขราค่ะ ขณะนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วโปรดรับเชิญรับชมได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องกราบคำว่าสวัสดีนะครับคณะหุ่นปัญจสิกขรามีความยินดีมากนะครับที่วันนี้ ได้นำศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติและเป็นศิลปะที่เป็นความรักของคนทั่วทั้งโลกมานำเสนอในวันนี้ครับชื่อนะครับในการแสดงในวันนี้คือแง่งามสยามประเทศแง่งามของสยามประเทศเนี่ยจะเกิดขึ้นได้หนึ่งด้วยความกตัญญูนะครับคนไทยจะมีการสอนให้เคารพคุณครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นจะต้องมีการเชิดไหว้ครูเสมอนะครับ องค์ที่สองเข้าสู่เรื่องราวของความศรัทธานะครับถึงจะมีงานที่เป็นงานศิลปะที่เป็นศิลปะชั้นสูงนั่นคือศาสนา เมื่อมีศาสนามีความเชื่อมีความศรัทธาแล้วนะครับก็จะต้องมีประชาชนลำดับสุดท้ายครับเมื่อมีผู้สืบทอดละทีนี้จะต้องมีผู้อุปถัมภ์คือระบบของสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับ
ดาบมันเดินไปที่ลำโพงตัวนู้นอ่ะ ปิดลำโพงตัวนู้นอ่ะให้เป็นแบบตัวเนี้ย ซุดเข้าไปในปิดตัวนี้ออกนอก เพราะเด็กมันบังไงลำโพง
Welcome to Amazing Thailand.
อย่าลืมนะทางไอ้เนี่ยวันที่1ได้ยังเป็นสาวอ่ะ คิวกับพี่อ่ะที่ฝากว่า วันที่1กระทรวงวัฒนธรรมอ่ะตัวแทนของกระทรวงวัฒนธรรม